จิตน้ำใจนะครับที่ท่าน ทำสิ่งดีๆนะครับตอนนี้ก็จะมาอบรม นะครับสาธิต
จะมาแนะนำนะครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือการนาทีครับเชิญพี่ครับ
ครับก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะได้ทำกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่ๆแนะนำตัวเองครับ
หน่วยกู้ชีพตำบลหนองสนิทนะครับผมขอสวัสดีครับ
ก็ พี่นะครับพี่เอกสุวงศ์ครับก็ พี่คิงครับ
ครับ ถึงถึงช่วยชีวิตได้อาจเป็นเจ้าชายนิทรา ถ้าเราเห็นเราก็รีบช่วยนะครับ
ครับ เพราะจะทำให้ ผู้ป่วยของเรานะมีโอกาสฟ้าช็อตการจมน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่าการที่เราจะพื้นไหมครับที่ไปไหนไม่ได้เคยเห็นไหม เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะร่างกายขาดออกซิเจนนะครับที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้ หัวใจหรือการ CPR เนี่ยจะมีอยู่จำนวนสาม สามขั้นตอนแล้วเราก็กดนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและก็คือการช่วยเหลือสำหรับขั้นตอนผู้ใหญ่นะครับ ก็คือ อ่าทีนี้เสร็จขั้นตอนต่อมาใครหาไม่เจอใครทำไม่เป็นยกมือ ยกมือเห็นไหม คนไข้ไม่ตอบสนองการเรียกนะครับผมโดยการวัดสัญญาณชีพครับผมโดยนับในใจ สิบวินาที เก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบครับหยุดหยุด อ่า ไม่เป็นบอกกันก็มา
ดูรถก่อนก่อนที่เราจะข้ามไปช่วยเขาดูซ้ายดูขวามีรถไหมว่างไหม
เป็นไหม เป็นลูกเป็นบอก เพราะเป็น บอกไหม ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ไม่รู้สึกตัว ช่วยโทรหนึ่งหกเก้า ขอเครื่อง อี ดี มาด้วย
มือออก
กดให้ลึกนะครับสองถึงสี่นิ้ว แล้วก็ หนึ่งหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและ
นี่คือออกนี้ แรก เข้าไปช่วย
ถ้าสมมติว่าคุณคุณถนัดมือขวาใช่ไหม แล้วก็มือมือซ้ายเราลงมาเรามือขวาข้ามไปแล้วมือซ้ายลงเนาะ อ่าพี่โก้ สองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปด
แขนยายันแขนยายันแขนยายัน
ครับทางเรา เข้าใจคำว่าเด็กและทุกคนเพราะว่าการปั๊มบางคนเนี่ย ปั๊มไปโดยรอบว่าตรงจุดนั้นที่ คนหมดสติไม่รู้ตัว คนนอน
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติไม่รู้สึกตัว ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้าและนำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
ให้ ปั๊มอีกปั๊มอีกตรงนี้ก่อนนี้ก่อน ไอ้ว่าในร่างกายอาจจะเป็นตับม้ามพังก็ได้นะครับผม เออ โรงเรียนนี้ก็ต้องใช้วัตถุนะ หายใจหายใจ ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติไม่รู้สึกตัวช่วยโทรหนึ่งหกเก้าแต่ขอเครื่อง เอ ดี มาด้วย ทีนี้เสร็จพอหลังจากเรานับในใจเสร็จ ทีนี้เสร็จเขาไม่ตอบสนองจากการปลุกเรียกเราทำไงครับทำการวัดสัญญาณชีพชีพจรอ่าชีพจรอยู่ตรงไหน อันแรกมาเลยข้อมือก่อนอ่าข้อมือ ทำทุกคน จากนั้นเสร็จเรานับสิบวิ ถือว่าคนไข้ที่เราเห็นไม่หายใจเราทำไงครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะทำการปั๊มหัวใจทุกคน คนคนคน